งานนี้มีครบทุกอารมณ์แน่ ๆ ค่ะ กับคอนเสิร์ต สาม ทหารเสือสาว Limited Edition Live Show ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็ว ๆ นี้ คอนเฟิร์มจากลีลาการซ้อมสุดเหวี่ยงของ สาม นางเอก ยาย่า มากกี้ แมท และพี่อ้ำบอย พี่หนุ่ม เบนซ์ ที่มาจับสเต็ปกันอย่างพร้อมเพรียง งานนี้นอกจากจะได้ดูเพลงฮิตในฐานะนักร้องกันแล้ว ยังมีเซอร์ไพรส์ทั้งรักทั้งบู๊ทั้งซึ้ง ที่นักแสดงในเรื่องเตรียมขนมาประเคนกันบนเวที เจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ Central World Live รีบซื้อบัตรกันที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย และ สองพัน บาท รายได้ทั้งหมดนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก และพิเศษที่สุดวันศุกร์นี้พระเอกอ้ำบอยกิกตัวเป็นๆ จะนำเสื้อละครมาขายตั้งแต่ เก้าโมงเช้า เพื่อร่วมสมทบทุนด้วยอย่าลืมมาอุดหนุนกันที่อาคารมาลีนนท์นะคะ
คอนเซปต์คือเซ็กซี่เลื้อยต้องสวยต้องสง่าแต่ของเราคือกิ้งกือ
สนุกดีค่ะ อยากรู้ว่าคอนเสิร์ตจริง ๆ มันจะออกมาเป็นยังไง น่าน่าจะแบบน่าจะน่าจะสนุกนะ ผู้ชายมาก
ผู้ชายนะคะเลื้อยเก่งกว่าเราอีก
จริง เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้คือแบบว่าเอวจะหลุดกันนะคะ
ใช่
มันมาจากใจเขาสองคนค่ะ
นี่คือเป็น step dance ซึ่งเป็นแค่ประมาณเศษหนึ่งส่วนร้อยที่เราที่เราจะมีโชว์นะครับ อันนี้แค่เล็ก ๆ น้อยๆ What's up yo dude?
คือผมคงไม่มีอะไรเสียครับ เพราะว่าผมอายุมากสุดแล้ว
เมื่อกี้เป็นแค่แบบซ้อมครั้งแรกนะเราก็หาจังหวะให้มันลงเข้ากับตัวเราเอง
ยังไม่ค่อยได้ยังไม่
ครับผมเมื่อกี้อาจจะล้นไปหน่อย
เป็นโชว์ที่แบบสวยๆหวานๆไม่ได้ต้องทำอะไรที่แบบว่ามันหวือหวาอะไรมากอะค่ะ
ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนนะคะของสามสาวแล้วก็สามหนุ่มนะคะ ก็ไปกันได้อยู่แล้วนะเพราะว่าแฟนๆคงเยอะมากนะคะ คือได้ไปดูไปร่วมสนุกแล้วก็ยังได้ทำบุญด้วยเนาะมากกี้เนาะ
ถูกต้อง